สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าสมอที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะสมอที่ไม่เปลี่ยนแปลง ฮีบรูบทที่หกข้อสิบเจ็ดได้บอกอย่างนี้ว่า ฉะนั้นพระเจ้าประสงค์จะแสดงให้บรรดาผู้ที่รับพันธสัญญาของพระองค์เป็นมรดกรู้แน่ยิ่งขึ้นว่า พระดำริพระดำริก็คือสัจจะของพระเจ้าหรือพระวาทะหรือพระเยซูคริสต์นั้นนะพระองค์จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงพระองค์จึงให้คำยืนยันพระสัญญานั้นด้วยคำสาบานนะฮะ คือเหตุการณ์คำว่าสมอเนี่ยหมายถึงว่าที่ยึดทำให้เรือนั้นอยู่ในวิถีที่มันควรจะอยู่ไม่ถูกซัดไปเมื่อเกิดพายุหรือลมคลื่นมาทำนองนี้นะครับเหมือนกับชีวิตของเรานะครับ เมื่อเราเจอพายุเข้ามาลูกแล้วลูกเล่าในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครหรือจะไปแสวงหาความปลอดภัยในท่ามกลางความวุ่นวายได้จากที่ไหนนะครับ ตลอดชีวิตของเราไม่ว่าท่านและผมก็คงจะเจอนะครับว่าสิ่งที่มาปะทะชีวิตของเราครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วมันก็ผ่านไปแต่ละครั้งเราก็เผชิญแล้วผ่านไปขึ้นอยู่ที่เราตัดสินใจว่าเป็นอย่างไร แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่ทำให้เรานะเขาเรียกว่าถูกเขวหรือทิ้งขว้างออกไปนั้นถ้าเรามีสมอที่ถูกต้องนะครับคือเราไม่ยอมแพ้ถ้าเรามีสมอในพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้รับรองเราบอกว่าเราสามารถยืนหยัดและมั่นคงได้ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วเราควรจะทำอย่างไรสิ่งที่น่าอัศจรรย์ถูกเปิดเผยในพระคัมภีร์ว่าเมื่อในช่วงเวลาเลวร้ายนั้นเราสามารถยืนหยัดได้ก็คือสมอครับ สมอที่เรียบง่ายที่เราพูดถึงนี่ก็คือองค์พระเยซูคริสต์พระองค์พระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทำไมสิ่งที่ เป็นสมอเรือจึงสำคัญสำหรับชีวิตของเราและสมอหมายถึงอะไร คือหากเราพิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะเราจะพบว่า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพของเราตั้งแต่เราเรียนจบมาเราไปทำงานเราอาจจะเปลี่ยนอาชีพหลายอาชีพก็ได้แล้วแต่บางคนนะครับเปลี่ยนอาชีพก็เปลี่ยนคนที่เรารู้จักเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่ก็เปลี่ยนที่ที่เราได้รู้จักคนที่อยู่รอบข้างใหม่แม้กระทั่งเศรษฐกิจหรือฐานะการเงินของเราก็ไม่แน่นอนก็เปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้อยู่ในฐานะที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอนะครับตัวเราเองก็เช่นเดียวกันทุกวินาทีทุกวันเราก็เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็ไม่สามารถหาสิ่งที่หยุดยั้งกระบวนการนี้ได้เลยนะครับ ในความเป็นจริงแล้ว ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าในที่สุดท้องฟ้านี้หรือแผ่นดินโลกก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันกับเหมือนเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่มีวันที่อยู่คงทนนะฮะแต่อย่างไรก็ดี พระเยซูคริสต์ก็ยังในพระคัมภีร์ว่ายังเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมในที่ไหนยังคงรักเราห่วงใยเราปรารถนาที่ช่วยเหลือเราเสมอนะครับฮีบรูบทที่สิบสามข้อแปดว่าพระเยซูยังเป็นเหมือนเดิม วานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจดีใจไหมครับ นี่คือพระลักษณะที่เป็นสมอเรือของเราที่ทำให้เรามั่นคงเมื่อเรายึดติดกับพระองค์นะครับ หากเราพยายามจะไปยึดติดกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่สมอคือพระเยซูคริสต์เนี่ยในโลกของความไม่แน่นอนในความยากลำบากของเราเราก็จะถูกซัดไปซัดมาตามสิ่งที่เรายึดเนี่ยครับเพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียกว่าเรารากฐานความมั่นคงของเราไปฝากไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามพระเยซูก็บอกว่า ผู้ที่คาดหวังและวางใจของเขาไว้ในพระองค์นั้นพระองค์จะทำให้เขามั่นคงดั่งสมอเรือที่ยึด อย่างแน่นไว้กับพระองค์เพราะอะไรครับพระคัมภีร์ว่าพระองค์ไม่มีวันสั่นคลอนเมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆและพระองค์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงและที่สำคัญพระองค์ก็สัญญาบอกว่าผู้ที่เชื่อพระองค์พระองค์จะอยู่กับเขาเสมอไปไม่ทอดทิ้งจนจนกว่าจะสิ้นยุคดีใจไหมครับแท้ที่จริงแล้วพระเยซูก็คือเป็นผู้เดียวที่เขาเรียกว่าที่แน่นอนที่สุดและมั่นคงที่สุดในเวลาที่เขาว่ามีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดเวลาถ้าเราดูดีๆพระเจ้าของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่สร้างโลกจนถึงปัจจุบันและอนาคตด้วยที่เราจะไปอยู่กับพระองค์นะครับ ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี้พระเยซูเท่านั้นที่จะทำให้ทุกคนที่วางใจในพระองค์นั้นมั่นคงไปพร้อมกับพระองค์ที่พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องว่าสมอที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือให้เรายึดมั่นในองค์พระเยซูคริสต์ตลอดเวลาของชีวิตของเรานะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ